และที่อยู่ด้านหลังผมนี้นะครับคือ Toyota Commuter ที่ทางบริษัท NR เราได้ทำการ Built-in ภายในใหม่ทั้งหมด เรามาดูกันเลยครับว่าจะมีอะไรบ้าง ตามผมมาเลยครับ เมื่อเปิดประตูมาอันดับแรกเลยนะครับ จะมีบันไดไฟฟ้า AutoStep อีกหนึ่งตัวช่วยดีๆ ที่จะทำให้การก้าวขึ้นรถของคุณสะดวกสบายยิ่งขึ้น ต่อมานะครับจะเป็นกั้นห้อง โดยที่กั้นห้องทางเราได้มีการหุ้มหนังใหม่ให้ทั้งหมด รวมถึงติดตั้งเครื่องอินเตอร์คอม ในส่วนของพื้นนะครับ จะปูเป็นพื้นลายไม้ แต่ทั้งนี้ลูกค้าก็สามารถเลือกได้นะครับ ว่าอยากจะปูพื้นแบบไหน จะปูเป็นพื้นลามิเนต ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันครับ ถัดมาจะเป็นในส่วนของเบาะวีลแชร์ขึ้นลงรถยนต์ Option A นะครับ โดยตัวกลไกยกเป็นแบบไฮดรอลิก แข็งแรง ทนทาน รับน้ำหนักได้สูงสุดถึง 120 กิโลกรัมเลยครับ และที่อยู่ข้างๆเบาะวีลแชร์นะครับ จะเป็นในส่วนของเบาะ VIP สำหรับ Toyota Commuter โดยที่แถว 4 นะครับ จะเป็น VIP แบบ 4 ที่นั่ง แถวที่ 3 นะครับ จะเป็น VIP 3 ที่นั่ง และแถว 2 นะครับ จะเป็น VIP ข้างวีลแชร์ รวมแล้ว 9 ที่นั่งนั่นเองครับ แต่ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับลูกค้าด้วยนะครับ ว่าจะเลือกติดตั้งเบาะแบบไหน จะเป็น VIP ล้วน จะเป็นเบาะ VIP พร้อมติดตั้งวีลแชร์ จะ built-in ภายใน ติดตั้งเป็นเตียงนอนสำหรับผู้ป่วย หรือจะติดตั้งลิฟต์ยกด้านหลัง เหมาะสำหรับท่านที่มีวีลแชร์อยู่แล้ว ก็สามารถติดตั้งได้เช่นเดียวกันครับ เรียกได้ว่าทางเรามี product ที่หลากหลาย ให้ลูกค้าได้เลือกติดตั้ง built-in กันได้แบบจุใจกันเลยครับ และถ้าหากลูกค้าท่านใดสนใจจะ built-in ตกแต่งภายในรถตู้ใหม่ทั้งหมด สามารถติดต่อตามข้อมูลที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ทางเรามีเจ้าหน้าที่พร้อมให้คำปรึกษาและดูแลลูกค้าทุกท่านครับ